เมื่อไม่นานมานี้เกาหลีได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวชาวไทย ระดับอำนาจทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปเกาหลีก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ดังนั้นบริษัทเกาหลีหลายแห่งจึงตกอยู่ในภาวะฉุกเฉินเพื่อจับคนไทย หนึ่งในนั้น บริษัทเช่ารถกำลังลดราคาลงอย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับรถเช่า S ซึ่งเป็นบริษัทรถเช่าขนาดใหญ่ในประเทศเกาหลี ค่าเช่าสองวัน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท บริษัทรถเช่าที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งมีราคา เก้าพันสองร้อย บาท เมื่อเทียบกับบริการภาษาไทยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนแล้ว เป็นราคาที่แพงอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ อย่างไรก็ตาม ในรถเช่า สามพัน นี้มีการให้คำปรึกษาภาษาไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ ค่ารถเช่า สาม วัน รวมค่าทางด่วนฟรีวงเล็บปีกกาไฮพาสวงเล็บปีกกาและค่าเบี้ยประกันภัยรวมประมาณ หกพันห้าร้อย บาท สามารถเช่าได้ในราคาถูกกว่าคนเกาหลีค่ะ แถม Navigation ยังรองรับภาษาไทยได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวมาเที่ยวเกาหลี ติดต่อ ไลน์ X สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ